ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาย่างมันกระต่าย ก่อนอื่น ย่างมันกระต่ายนะครับ การย่างมันกระต่าย เราก็จะใช้หม้อทอด ตัวนี้ มันกระต่ายของเราพร้อมแล้ว จับเวลา เริ่ม เขาว่ากดดูแค่นิ่มๆ ก็ถือว่าใช้ได้ นิ่มไหม มันกระต่าย เนื้อนุ่ม ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ